สวัสดีครับ นี่คือรายการนโมลุยสวน รายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียวนโมต้องพูดเป็นภาษาเหนือ เพราะว่าตอนนี้นโมอยู่ที่จังหวัดเชียงราย วันนี้นโมจะพาไปดูเทคนิควิธีการป้องกันกำจัดหอยเชอรี่ในนาข้าว เขาจะมีเทคนิควิธีการอย่างไร ตามนโมเข้าไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงรายนะครับ เรามาอยู่กับลุงชัยครับ สวัสดีครับลุงชัยครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยากจะให้ลุงชัยเล่าถึงเทคนิควิธีการใช้ตัวเดทมีลเนี่ย ตั้งแต่เริ่มเลยลุงชัยมีเทคนิควิธีการใช้ยังไงครับ
เดทมีลเนี่ยนะครับผมใช้ตั้งแต่ บริษัทโซตัสเริ่มผลิต
ครับ
นำมาจำหน่ายที่จังหวัดเชียงรายครั้งแรก
ครับ อันนี้ฉลากสีน้ำเงินนะครับอันนี้ปลอดภัย
ครับผม
อยากจะถามลุงชัยครับว่าไอ้หอยเชอรี่ มันจะทำลายนาข้าวเนี่ยมันจะทำลายช่วงไหนครับ
ถ้าหากเป็นนาหวานนะครับนาหวานคือมันจะทำลายช่วงที่เรา หลังจากเราคุมหญ้าเสร็จไขน้ำเข้านาเนี่ยช่วงนั้นคือข้าวต้นข้าวกำลังอ่
อ๋อ
อนคือ
ข้าวประมาณกี่วัน
7 ถึง 12 วันนี่แหละถ้า
7 ถึง 12 วันเนี่ยนะ
หลังจากเราประมาณเนี้ยประมาณที่ว่าช่วงที่เราเอาน้ำเข้า ครั้งแรก
ครั้งแรกต้นมันก็ยังอ่อนๆอยู่
อ่อนอยู่เพราะว่าหอยมันชอบ ต้นข้าวช่วงนี้ถ้าหากเป็นนาดำก็ประมาณ1 ถึง 10 วันนี่แหละ เพราะว่า ต้นข้าวยังไม่ได้ตั้งตัว
หลังจากที่เราดำไปแล้ว
ใช่
อ๋อมันก็ยังแบบมันก็โงนเงนโงนเงนนะมัน
งอนเงนเพราะมันอ่อนน้ำหรืออ่อนมันยังไม่แข็งแรงมันยัง
ยังไม่ตั้งตัว
รากมันยังไม่ถึงพื้นเพราะช่วงนี้คือมัน ต้นข้าวยังไม่แข็งแรงพอที่จะ ต้านกับ ตัวหอยได้
อ๋อก็คือห
คือเราต้องใจช่วงนี้
อยเชอรี่มันก็จะเข้าทำลายในช่วงนี้แหละ
ครับผม แล้วครั้งแรกมันก็เกาะกินเป็น เล็กๆน้อยๆไปต่อไปนานหลายวันเขาก็จะเป็นวงกว้างไปเรื่อยๆ
คือตรงไหนเป็นแอ่งๆแล้วต้นที่ว่าน้ำเป็นลึกๆเนี่ย
แอง ใช่
หอยไถหมดเลย
ใช่
ใบนี่ลอยเต็มนาเลย
ใบไม่มีครับมันจะไม่เห็นซาก
ไม่มีเลยมันกินหมดแล้ว
เพราะมันจะกิน
<laughs> มันกินใบหมดเลย
ใช่ ก่อนที่เรา
จะปลูกข้าว
จะปลูกข้าวเรา ช่วงเราเตรียมดิน
ครับ
ตั้งแต่ไถ ถ้าหากเราเห็นหอยมันมาไข่หรือมันมาหากิน
ในนา
หากินอาหารหรือเศษว่า ข้าวเศษหญ้าในนานี่เราเห็นนะตอนนั้นนะเราเอาไปทิ้งไว้ก่อนได้เลยแต่ว่าถ้าหากว่าเราหว่านเป็นจุด หรือว่าเราหว่าน ที่มันอยู่เยอะๆบางครั้งเนี่ย ยัง
ลุงสังเกตยังไงถ้ามันอยู่เยอะๆ
สังเกตเยอะๆนี่คือส่วนมากถ้าเราอยากจะให้มัน มาอยู่เยอะก่อนที่เรา จะใส่หอยเราอาจจะทิ้งพวก เศษผลไม้
อ๋อ
เศษใบมะละกออย่างนี้นะแล้วมัน
ล่อเป้าก่อนล่อเป้าก่อน
ล่อเป้าแล้วเราทิ้ง
แล้วก็เอาเดทมีลเนี่ยไปวางข้างๆเฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
วาง แล้วพรุ่งนี้เรามาดูนี่
มาเลย
มันจะตายเป็น
อยู่ตรงนั้น
กองเลย
อยู่ตรงนั้นเลย อันนี้โอ้โหนี่แสดงว่าลุงชัยนี่มีประสบการณ์คือลองมาทุกอย่างแล้ว
ครับผม
ทั้งหว่านทั้งวางเป็น สรุปแล้วคือวางเป็นจุดดีกว่า
ดีกว่าครับเห็นผลดีกว่า
ประหยัดใช้ง่าย
ประหยัดและอีกอย่างหนึ่งคือเราไม่เสียเวลาเยอะ เพราะว่า เราวางเป็นจุดเราสังเกตว่าไข่ถ้ามีหอยมันจะมีไข่
อ๋อ
แล้วหลังจากที่เราหว่านข้าวไป7-12 วันหลังจากเราคุมหญ้าเสร็จ
ครับ
เราจะเตรียมน้ำเข้าไขน้ำเข้านาอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุมหญ้าอะไรเนี่ย เราก็อาจจะเอาไป เอาทิ้งอีกเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดตามแต่ละแปลง
ขอบ
ใช่ขอบหรือขอบคะนาเพราะว่า ถ้าหากมันมีน้ำนะมีน้ำเดี๋ยวมันก็ออกจากดินมา
เราก็วางดิน
แล้วมันมาเจอแดดมีอีกครั้งหนึ่งนะ
แต่ปลอดภัยกับพวกกบปลา
สัตว์น้ำทุกชนิด
ที่อยู่ในแปลง
ใช่
ลุงชัย อยากจะฝากอะไรกับเกษตรกรที่กำลังปลูกข้าวที่มีปัญหาในเรื่องของหอยเชอรี่
คือเรื่องหอยเชอรี่นะครับเพราะว่ามันเป็นปัญหาสำหรับ ชาวนาโดยเฉพาะเลยเป็นปัญหาใหญ่ด้วย
ใหญ่เลย
เพราะว่า ต้นทุนสูงมากถ้าหอยเชอรี่กำจัดบางคนนะครับ หว่านข้าวไปแล้วประมาณ10 วันแล้วมาดูแลนะไม่ได้ใส่ไม่ได้นี่นะ
คืนเดียวเท่านั้นแหละ
คืนเดียว เกลี้ยงเลยครับต้อง
หว่าน
ปั่นใหม่หว่านใหม่เสียทั้งเวลาเสียเมล็ดพันธุ์แล้วต้องลงทุนอีกประมาณอีกครั้งหนึ่งเหมือนทำนาอีก2 ครั้ง
ค่าน้ำมันค่าไถค่าอะไรเม็ดพันธุ์อะไรอีกตั้งเยอะแยะ นะครับก็อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการใช้ตัวเดดมิลในนาข้าวนะครับซึ่งเป็นปัญหาของชาวนา ก็วันนี้เราก็ได้ความรู้เยอะมากนะครับต้องขอขอบคุณลุงชัยไว้เป็นอย่างสูงครับผม
ครับ
ฝากกันไว้นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของหอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับเดดมิลคือคำตอบของชาวนาที่มีปัญหาในเรื่องของ หอยเชอรี่ในนาข้าวนะครับสำหรับวันนี้รายการนโมลุยสวนนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับลุงครับ
ครับ